ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนันธิดาคำจินศรีค่ะ อืม หนูได้มารู้จักพระเจ้าช่วงประมาณเดือนมีนา สองพันสิบเก้า ค่ะ อ่า เริ่มต้นจากที่เข้าโรงพยาบาลในปี สองพันสิบแปด ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นไทรอยด์แล้วก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เข้ารักษาตัวได้เจ็ดวัน แล้วหมอให้ยาทุกตัวแล้วก็ไม่ดีขึ้น หมอก็เลยบอกว่ามันค่อนข้างจะรักษายากแล้วโอกาสที่จะหายอ่ะมัน มันไม่มี <laughs> พออาจารย์หมอวางมือที่ศีรษะแล้วรู้สึกว่ามันร้อน แล้วพอสักพักหนึ่งอาการที่หนักแล้วก็ที่ร้อนค่อยๆจางไปหลังที่ที่จากที่คุณหมอได้วางมือแล้ว พอวันนั้นหนูได้รับเชื่อพระเจ้า หนูกลับไปเขาทุกคนบอกว่าให้ลองอธิษฐาน ถ้าเราเป็นลูกพระเจ้าลองอธิษฐานดูว่าเราจะขอในสิ่งที่เราต้องการ แล้วพระเจ้าจะช่วยรักษาในสิ่งที่เราอยากให้พระเจ้าทำให้เรา หนูก็เลยอธิษฐานดู หลังจากที่อธิษฐานได้ประมาณเจ็ดวัน